สวัสดีค่ะ พบกับตีนะคะที่ 3KNP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ มาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะ รถสวยๆกันเลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ปี 2016 นะคะ สีขาวค่ะ สวยงามมากเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าภายในเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพิ่งแต่งเสร็จใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อันนี้นะคะแผงประตูหุ้มข้างนะคะ เราหุ้มแผงประตูหุ้มข้างแล้วนะคะ อันนี้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ สวยงามค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟนะคะ มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ มีที่ควบคุมระบบ
ไอ้คุณ
อุณหภูมิความเย็นนะคะ แล้วก็
จ้ามาจากไหนจ้า
ควบคุมระบบไฟด้านหลังค่ะ
เขาครัวอยู่ไสจ้า
อยู่ในครัวเหรอแหม่
จอนะคะ
หาบ่พอมาซอยหาแน่
Android เล่น Wi-Fi และ Bluetooth ได้ค่ะ
อยู่ในตู้กับเขาวอ่ะหายัง
จะมาซอยหาเป็นหยังกันยังมาบอกว่าหาบ่พอ
อันนี้ก็จะเป็นหิ้งเก็บของนะคะ เราใส่บันไดมีไฟให้แล้วนะคะ
เสร็จแล้วอ้ายกัน
เดี๋ยวแซ่บแท้
เสริมความหล่อให้แล้วค่ะคันนี้
ใส่เลยจากก่อนก็ได้
คอนโซลมีไฟบันไดมีไฟนะคะ ทีวีจอสไลด์ค่ะ สไลด์ไฟฟ้านะคะ หลังคา VIP แต่งใหม่นะคะ ลายนาฬิกาค่ะ
คือสิแสบเนาะ
เปลี่ยนไฟได้นะคะ ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
คุยอะไรไม่รู้เรื่อง
เบาะนะคะ เราลงเป็นเบาะ VIP 3 แถวนะคะ
มีคนนี้เป็นไผ
เบาะใหม่เลยนะคะ
ไอ้นี่จังสิไอ้คุณมาบอกกับพิมพ์ก่อน
มาพร้อมกับแอร์ไมโครบัสนะคะ
แค่พิมพ์เห็นงาน 2-3 เดือนติดต่อพิมพ์ก็ได้ไอ้หนึ่งกับตรงมีคนใหม่เลยบอก
ประตูนะคะเป็นประตูดูดค่ะ เป็นประตูดูดอัตโนมัติแล้วนะคะ
ไอ้คุณไอ้เป็นคนกับเขาตอน
เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ
พิมพ์บอกให้เนี่ยหาพิมพ์ไอ้ไปหากับเขาตอนไหน
ก็ตอนที่พิมพ์บอกฮักอาย
ลงเป็นตู้ซับดอก 10 นิ้วนะคะ
อ้ายฮักเขาตอนใด
มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ
เจ้าแนมหน้าอ้ายแล้วถามคำนี้ สิตอบเจ้าว่าจังใดดี จังสิบ่เสียใจ
หลังคาใหม่นะคะ แล้วก็ระบบแอร์ใหม่หมดนะคะ
เจ้าคงลืมแล้วเนาะ ตอนเจ้าลอยอายไปมีผู้ใหม่
ลูกค้าสนใจนะคะสามารถเข้ามาชมได้นะคะ ที่เต็นท์ NP สามโคกปทุมค่ะ
ถ้าบ่ได้สาวคนนั้นซอยไว้
มาพบกับตีได้ทุกวันนะคะเต็นท์ไม่มีวันหยุดนะคะ
คงบ่เห็นอาย ยืนหายใจตรงนี้
เรามีรถสวยๆนะคะ ให้ชมนับร้อยคันเลยค่ะตอนนี้ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตีจะอัปเดตรถตู้เข้าใหม่นะคะ แล้วก็แต่งเสร็จใหม่ให้ลูกค้าชมกันทุกวันเลยค่ะ คันนี้วิ่งไปแล้วนะคะ 230,000 กิโลนะคะโดยประมาณนะคะ
ฮอดบ้านแล้วลุกลุกไป เขาไปนอนแคบ
เกียร์ออโต้นะคะ
บ้านเฮาไป ค่อยๆลุกค่อยๆลุก โอ้ยกินมันไหนกระดอกกระเดียดวะ
ลูกค้าสามารถนะคะดูข้อมูลรายละเอียดนะคะ ของรถคันนี้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ